ไม่มีชีวิตคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราผ่านไปได้ ก็คือกำลังใจแล้วก็พลังในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ
ถือเป็นคู่ที่ถูกจับตามองทุกฝีก้าวเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่ของแอฟทักษอรค่ะกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์นะคะหลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยยื่นอกสารภาพว่ากำลังจีบแอฟอยู่จริง และพร้อมจะเลื่อนสถานะถ้าได้คบเป็นแฟน สเต็ปต่อไปในฐานะภรรยานะคะจะเร็วปานติดจรวดเลยทีเดียวค่ะซึ่งล่าสุดนะคะแอฟทักษอรค่ะได้ปรากฏตัวในงานแถลงข่าวซีรีส์เปลือกรักปมลวงแฮงเอาท์ของผู้กำกับชื่อดังนะคะอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงค่ะแต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะเพราะงานนี้เจ้าตัวมาในฐานะแขกรับเชิญของงานเท่านั้นแต่ก็มีช่วงที่แอฟนะคะพูดถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาโดยอิงจากซีรีส์เรื่องนี้ที่แต่ละคนนะคะก็มีปัญหาเรื่องความรักแตกต่างกันออกไปโดยแอฟทักษอรนะคะบอกว่าตนเองเนี่ยก็เหมือนตัวละครที่โดนัทมนัสนันเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะที่ไม่ใช่คน strong แต่ประสบการณ์จะทำให้เรา strong ไปเองค่ะ ซึ่งแอฟทักษอรนะคะได้เผยว่าก่อนอื่นอาจจะเป็นประโยคที่ดูไม่ค่อยให้กำลังใจแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องเจอคือไม่มีชีวิตคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะจะบอกว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันใหญ่มันเล็กสำหรับเรายังไงก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนบางปัญหาเนี่ยอาจจะใหญ่สำหรับเราแต่บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ารับได้เพราะมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาอันนี้แล้วแต่เลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วทุกคู่มีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะขึ้นอยู่กับมุมมองและก็การแก้ปัญหาของแต่ละคนและสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยผ่านไปได้ก็คือกำลังใจและพลังในตัวเราเองนี่แหละค่ะแน่นอนทุกคนพลังมากพลังน้อยแตกต่างกันออกไปถ้าใครพลังน้อยก็หากำลังใจพลังจากคนรอบข้างอย่างสาวๆนี่ก็จะเจอเพื่อนสนิทซึ่งหลายๆคนก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือว่าพลังจากครอบครัวพลังจากคนที่เรารักจากลูกสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วเมื่อกี้พอเห็น character ของโดนัทก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งแอฟเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง strong ในขณะที่ทุกคนอย่างชิปปี้หรือว่าแพนเค้กเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งแต่ character ของเราเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิง strong ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาเราจะผ่านมันไปได้ไหมอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยประสบการณ์หรืออุปสรรคที่เราเจอจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปบทเรียนต่างๆประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็จะเติมความ strong ให้กับเราและเราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าพี่แอฟก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันเนาะเรามีวิธีการมองปัญหาเหล่านั้นยังไงแล้วก็ข้ามผ่านมันมายังไงคะ
ก่อนอื่นอาจจะเป็นประโยคที่ดูไม่ค่อยให้กำลังใจแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอคือไม่มีชีวิตคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันใหญ่มันเล็กสำหรับเรายังไงแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนบางปัญหาอาจจะใหญ่สำหรับเราแต่บางคนอาจจะคิดว่ารับได้ก็เป็นเรื่องเล็กของเขาอันนี้แล้วแต่เลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วทุกคู่มีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็การแก้ปัญหาของแต่ละคนและสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้เราผ่านไปได้ ก็คือกำลังใจแล้วก็พลังในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนทุกคนพลังมากพลังน้อยแตกต่างกันไป ถ้าใครพลังน้อยก็หากำลังใจพลังจากคนรอบข้าง อย่างสาวๆนี่ก็จากเพื่อนเพื่อนสนิทนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าพลังจากครอบครัวจากคนที่เรารักจากลูกสาวจากอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้พอเห็น character ของโดนัทก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งว่า แอฟเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่คิดว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง strong คือในขณะที่ทุกคนสมมติชิปปี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นหรือว่า แพนเค้กก็จะเป็นแบบผู้หญิงแกร่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเราใน character เราไม่ใช่ผู้หญิง strong ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาเราจะผ่านมันไปได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกว่า บางทีประสบการณ์หรือว่าอุปสรรคที่เราเจอจุดนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเปลี่ยนไป บทเรียนต่างๆประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็จะทำให้นี่แหละเติมความสตรองให้เราค่ะแล้วเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอฟทักษอรด้วยนะคะขอบคุณสำหรับพลังบวกที่มอบให้กันด้วยค่ะ ต่อไปเรียนเชิญพี่อุ้มเลยค่ะเมื่อกี้
งานนี้นะคะแม่แอฟทักษอรค่ะพูดมาจากใจจริงๆ ก็ถือเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะที่เก่งและก็สตรองสุดๆไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าแม้ว่าเรานะคะจะผิดพลาดในความรัก ก็ไม่ใช่ว่าต่อไปเราจะไม่เจอรักดีๆใช่ไหมคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ